มาดูที่การปล่อยนกปล่อยปลาอ่าพูดถึงปล่อยนกก่อน ตอนนี้เขางดกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาสังเกตสังกาดูแล้ว พบว่านกมักจะบินกลับมาเกาะคอนเดิม บินกลับมาเกาะคอนเดิม ก็นกตัวเดิมนั่นแหละ ที่เราปล่อยไปเมื่อวาน อีกคนที่มาปล่อยวันนี้ก็จะได้ปล่อยตัวนั้น คนที่ปล่อยตัววันซืนก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ตัวเมื่อวานและวันนั้นหรือวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นการปล่อยนกให้ละไปเสีย ถ้าเป็นได้เพราะกรรมจะไม่ไปไหน บุญที่หลั่งไหลเข้ามา ถึงจะมาก็จริง แต่ตัวกรรมก็จะยังอยู่ ข้อที่สองค่ะ คือปล่อยปลา เวลาปล่อยปลาให้สังเกตดังต่อไปนี้ ให้ปล่อยปลาที่ตัวเองไม่รับประทานหรือไม่กินเลย ถ้าปล่อยแบบนี้ได้ทั้งชาติไม่กินปลาชนิดนั้นเลย กุศลจะเป็นอันล้นพ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทานปลาทุกชนิด เพราะปลาเป็นอาหารหลักประจำตัวเรา เพราะฉะนั้นวิธีเลี่ยงมีดังต่อไปนี้ค่ะ ทันทีที่คุณปล่อยปลา ปลาชนิดนั้นหนึ่งปีเต็มๆอย่ารับประทาน อย่านำมากิน อย่านำมาประกอบอาหาร จะทำให้กุศลของเรายังอยู่เต็มๆเลย